สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ ห่านโทเลานะครับผม ก็ตอนนี้นะครับวันที่19นะครับเดือน11นะครับ2566นะครับ ก็มีห่านไข่แล้วนะครับแต่ทีนี้ผมมาเห็นช้าไปนะครับเหมือนเขาไข่แล้วก็เหมือนโดนหนูหรือตัวเงินตัวทองนะครับกินไข่ไปหลายฟองนะครับเหลืออยู่ฟองเดียวนะครับผม ก็เลย พอเขาทำท่าจะฟักแล้วนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะไข่หลายฟองแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าเหลือฟองเดียวแล้วก็บริเวณรอบๆนั้นมีรอยแตกหรือว่ารอยเปลือกไข่ห่านหลายฟองเลยครับผม เอาละนะครับก็มาถ่ายกันต่อนะครับ พอดีเมื่อกี้เขาเดินหลบมาทางนี้นะครับ เมื่อกี้เขาก็ไปยืนตากแดดนะครับช่วงนี้ลมหนาวมานะครับ นี่นะครับมีทะเลาะกันบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้รุนแรงนะครับไม่ได้ทะเลาะกันแบบรุนแรงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ อยากจะเลี้ยงห่านนะครับไว้กำจัดหญ้าในสวนนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ มีห่านนะครับเฝ้าบ้านนะครับด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ได้เสียงดังเหมือนพวกห่านจีนหรือห่านหัวสิงโตนะครับ แต่ก็พอจะเตือนได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆตัวที่เห็นตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้นะครับผม ก็ เช้าวันอาทิตย์สบายๆนะครับอยู่บ้านนะครับ ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะพอดีตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่บ้านค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยว่างนะครับทำกรงบ้างทำสวนผักด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนโทเลาสายพันธุ์ที่ผมเลี้ยงนะครับผมก็ เป็นสายน่าจะ ดูจากมาตรฐานที่ผมเคย ให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปก่อนหน้านะครับก็น่าจะเป็นสายอเมริกานะครับเพราะว่า ถ้าเป็นสายฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็ สีจะออก เทาๆสว่างๆนะครับอันนี้จะออกสีเข้มๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพอดีผมไปบ้านคนรู้จักนะครับที่เขาเลี้ยงสายฝรั่งเศสนะครับ เสียงจะดังกว่า แล้วก็มีนิสัยค่อนข้างจะ ดุกว่านะครับโทเลาสายอเมริกาที่ผมเลี้ยงอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้นี่ไม่ดุเลยนะครับเลี้ยงได้นะครับสบายๆเลย เป็นมิตรมากๆนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆที่คาดหวังว่าจะเลี้ยงห่านนะครับเพื่อกำจัดหญ้านะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ ห่านเนี่ยสำหรับสายพันธุ์โทเลานะครับสายพันธุ์อื่นเนี่ย อาจจะไม่ได้ตรงตามนี้นะครับ สำหรับสายพันธุ์โทเลาเนี่ยเขาจะไม่กินหญ้าที่เป็นใบเลี้ยงคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็จะ ไม่ต้องเป็นห่วงผักในสวนของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะโดนห่าน นะครับ กินหมดนะครับเพราะว่าเขาแทบไม่สนใจพืชใบเลี้ยงคู่เลยครับ เห็นไหมครับด้านหลังแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจำพวกหญ้าขนหรือหญ้าอะไรต่างๆนะครับที่เป็นใบยาวๆนะครับเขาจะกินทั้งหมดนะครับ ผมเคยเลี้ยงทั้งห่านหัวสิงโตห่านเซปัสนะครับถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ ห่านหัวสิงโตกับห่านเซปัสนะครับเขาก็กินทุกอย่างนะครับผม หญ้านะครับเกือบทุกอย่างนะครับใบเลี้ยงคู่ก็กินนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับตัวเมีย ตัวนี้นะครับที่ไปแอบไข่อยู่นะครับแล้วก็ฟักนะครับ แต่สงสัยจะไม่ได้ลูกนะครับ ก็แยกออกจากฝูงนะครับฝูงเขาก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยนะครับอย่างใบไผ่เนี่ยครับที่เขากำลังพยายามกินอยู่นะครับก็เป็นใบไผ่นะครับ ใบกล้วยอย่างเงี้ยนะครับกินนะครับ แต่เขาจะไม่ค่อยกินพวก อย่างปลูกในสวนมะนาวอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าใบกะเพราใบพริกอย่างเงี้ยนะครับผมเลี้ยงนะครับแถบนั้นใบกะเพราใบพริกนะครับแทบไม่โดนกินเลยนะครับ ใบเลี้ยงคู่เนี่ยเขาจิกแค่เล่นๆนิดๆหน่อยๆเองนะครับไม่ได้ตั้งใจจิกกินนะครับมันก็เลยยังมีพืชจำพวกใบเลี้ยงคู่อยู่นะครับ ก็เหมาะนะครับสำหรับการเลี้ยงกำจัดหญ้าในสวนที่เพื่อนๆปลูกผักอย่างอื่นด้วยนะครับเขาไม่ค่อยได้สนใจผักอย่างอื่นเท่าไหร่นอกจากหญ้าจริงๆนะครับหญ้าที่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ หญ้าแห้วหมูอย่างเงี้ยนะครับกินนะครับ เรียกได้ว่ากินสูญพันธุ์นะครับบางคนบอกว่าโอ้กำจัดหญ้าแห้วหมูยากนะครับผมเลี้ยงห่านมาแต่ก่อนบริเวณด้านหลังเคยมีหญ้าแห้วหมูบางส่วนนะครับกินไม่เหลือเลยครับ หญ้าแพรกอย่างเงี้ยนะครับกินนะครับ ให้ดูบรรยากาศลมหนาวนะครับ นี่นะครับเช้าๆบรรยากาศลมหนาว ตัวอยู่ตรงนั้นตัวผู้นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับปากสีส้มนะครับ เห็นไหมครับอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเลยนะครับห่านโทเลา ก็เดี๋ยว ยังไงแล้วเนี่ย ก็ลองกด ติดตามกันไว้นะครับกด Subscribe กันไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีตัวอื่นไข่เพิ่มเติมหรือว่ายังมีตัวไหนที่ยังไม่ได้ไข่นะครับก็อาจจะมีแบ่งปันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ไข่ทุกตัวแหละครับ เพราะว่ายังสีสันเข้มกันอยู่อย่างตัวด้านหน้าเนี่ยครับปากยังเข้มอยู่ เขายังไม่ได้สูญเสียสารที่ไปผลิตไข่แดงนะครับ ถ้าสังเกตตัวนี้จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ย ปากเริ่มซีดนะครับก็แสดงว่าไข่ไปเยอะแล้วครับปากเริ่มซีดแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนเวลาเพื่อนๆพอสมควรนะครับ ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ